รอได้บาดเลย ไปยังวะ
ก็จะให้พี่นางเป๋เบิ่งลิง พี่นาง เจ้ามาเบิ่งลูกเขยเจ้า มาเบิ่งลิง วิวสวยงาม วิวหลักล้าน เอามา <coughs> ลีลาแท้ไหวคู่โดนแท้พี่นางเจ้าเบิ่งเด้อ ลูกเขยเจ้าเนี่ยลีลาคัก อยู่ไกลกล้องลายมันก็บ่เห็นละเนาะ ต้องอยู่ไกลๆตัว <laughs> โก้วันนี้กลัวกล้องอ่ะ กลัวแม่ยายเห็นอ่ะ ไม่กล้าเลยอ่ะ
สายไปแล้วพี่
สายไปแล้วนี่พี่นางเป๋จะเบิ่งลูกเคยเจ้านี่คือลิงนี่ มันหน้าตารอคือลิงนี่ โคตรรอเลยคนเบิ่งกับคนบึงการนี่ เฮ็ดเวียกก็เก่งเบิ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 ่ง เบิ่งที่ล่ะมันนำก้นข่อยทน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 อยู่นี่ นี่ครับการ วิ่งถอยหลังครับลากพยางครับนี่ครับ นี่แหละครับ ทีมงานคุณภาพครับเขาเดินถอยหลังลากพยางครับ งานไม่ธรรมดา ต้องใช้ความ แข็งแรงของร่างกายครับ นี่ครับต้องอึดต้องแกร่งครับ ทีมงานเดินลากพยางถอยหลังครับ ตักพลั่วโดย ลูกเขยบ้านพลเงินน้อยครับ สามีของน้องกระดามครับน้องปูเป้เราครับ พ่อของน้องกระปอร ลูกลูกสาวซื้อยังก่อจาน เหรอ ลูกคือลูกซื้อยังก่อ เดี๋ยวจะปล่อยก่อนจาน เออถือ ลูกสาวไอ้ปูซื้อยังก่อคอยก็ลืม กระปอรบ่ ฮะ บ่ปากเลยโก้ ไม่ทันแล้วล่ะมาวันนี้ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์หรอกวันนี้
เออ เดินได้วะ
เอารถขึ้นนี่เด้ อุไรอุไร เอาไม้ไปเฮ็ดหยัง ไม้ไปค้ำล้อ
ยกหนาซื้อไหม แม่ ยกหนามันคือซื่อๆไหม
ยกหนามันก็ขึ้นแล้ว
เอา ยกเกินยกหนาซื้อนะ แม่ยกหนามันขึ้นไหม ยกหนาล้อหนาซื้อ
เออ ไปที่เก่งทอพ่อน้องกระปอร
ผู้ใดวะ
อ้อมไปพูดรถท่านน่ะ
ขึ้นไปยกให้
อืมพ่อน้องกระปอร เอาครับดูฝีมือครับ การขึ้นเขาแบบโดยพลขับโดยน้องพ่อน้องกระปอร ว่าเขาจะขึ้นโคกได้ไหมครับขึ้นเขาครับ อืบ
ดึงแน่ รถแดงเรา
ว่าดึงใจแน่ล่ะ
เอาแม่
มาคนละฟัง เอา หนึ่งสองเออเออเร่งซอยนะเร่งซอยนะ
เลี้ยงเลยไง
เร่งแห้งๆไหม
แต่เกียร์สองเลยนะเมื่อคืนนั่น
โอ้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  เฮ็ดคือแต่วะคือลิงเนี่ยวะ เอาคือเฮ็ดคือลิงเนี่ย ลิงมาแต่ไสว่างั้นน่ะ ลิง ลิงมาแต่ไสว่างั้นน่ะ เอาคือคือลิงเนี่ยพี่นางเป๋เจ้าเบิ่งลูกเคยเจ้านี่ คือลิงวะ เอามาแล้วครับ ลูกเขยทิศชายครับ สามีน้องปูเป้ครับ <laughs> โก้ กลัวกล้องอ่ะ โก้ตามมาแล้วมันกลัวกล้องแล้วโก้แล้ว มันกลัวกล้อง <laughs> วันนี้ไม่เอากลัวกล้อง <laughs> วันนี้ วันนี้พ่อน้อง พ่อน้องกระปอเขากลัวกล้องครับ เขาไม่กล้าเข้ากล้องเลย โอ้ ปวดขาครับพี่น้องการเดินถอยหลังที่ไม่ธรรมดามาก สุดยอด โอ้ หัวเข่าแทบหัก ทรมานจริงๆ หัวเข่าจะหักเสียให้ได้ เอาครับพ่อน้องกระปอเขากำลังจะปาดพยางแล้วครับโอ้ย คนอะไรปาดพยางยังเก่งอ่ะเนาะโก้ นี่ <laughs> ปาดพยางยังเก่งอ่ะ โอ้ทำได้ไงอ่ะ ปาดพยางยังเก่งอ่ะ เร็วๆฟ้ามืด คนอะไรปาดพยางอย่างเก่งเลย ครับทีมงานพ่อน้องกระปอครับ <coughs> โอ้โหมาแล้วครับพ่อน้องกระปอมาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โหการวิ่งร้อยเมตร อาโก้ซวงไข่แท้ละงานนี่ เป็นไข้ไข้เป็นไข้อยู่ หายไข้เลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอดึงให้ตึงก่อน ฮึ มาแล้วครับทีมงานวิ่งถอยหลังครับ ข้างหน้าก็ก้มเดินหน้าครับวิ่งก้มครับ ทีมงานรับเหมาปูพยางครับ ดูท่านผู้ชม นี่แหละทีมงานคุณภาพครับ ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เป็นการวิ่งถอยหลังที่อลังการมาก เออ ครับเขากำลังจะปาดนะครับนี่ดูหน้าเขาไว้ครับโอ้พ่อน้องกระปาด หลานซื้ออย่างมาลืมซื้อวะ หูหูจากแต่วัน หลานหน่อยหลานใหญ่เดี๋ยวบ่หู หลานหน่อยชื่อกระปาด น้องปอนบอก อาจารย์ ลูกซื้อหยังหูวะนี่ <laughs> พอปากก็ เงียบกิ๊บ ไม่มีสัญญาณตอบรับ นี่ครับท่านผู้ชมมาดู เขยใหม่บ้านพลเงินน้อยเราครับโอ้โหดูว่าการทำเวียกสู้การสู้งาน ไม่ธรรมดาครับ มาดูว่าเคย เขยบึงการเราจะไปอยู่ร้อยเอ็ดทำไร่ทำนาได้ไหมครับ ได้ยินว่าพ่อตาที่นาสองร้อยไร่ครับ เขากำลังขนลุกเลย พ่อตาไก่ตีตัวละสองหมื่น เขาจะไปพาพ่อตาขายไก่ตีหรือเปล่า เออ Stop please เออ อ่า เอาวิ่งอีกรอบหนึ่งหมดโตโก้นี่ กลับมาอีกรอบหนึ่งก็หมด ไม่เป็นไรเราตะแคงกล้องไปหาพ่อน้องกระปอดได้ครับ เออ อย่างเมื่อย เออ โอ้ตอนนี้เขาวันนี้เขาอายกล้องครับเขาไม่กล้าสู้หน้าเลย ทีมงาน โอ้พยางครับ